สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานวิจัยใหม่ๆ ที่น่าสนใจกันนะครับ เกี่ยวกับโรคลำไส้ใหญ่อักเสบ หรือที่เรียกกันว่า UC โรคนี้ก็กระทบคนเยอะนะครับ เกือบเกือบ 5 ล้านคนทั่วโลกเลย และการรักษาก็ยังเน้นแค่คุมอาการซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดจริง ๆ
ครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจาก Medical News Today นะครับ เขาพูดถึงพืชชนิดหนึ่งแถวแถวเมดิเตอร์เรเนียน ที่อาจจะเป็นความหวังใหม่ได้ พืชที่ว่าเนี่ยคือต้นสตรอเบอรี่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ทำไมต้องเป็นต้นนี้ล่ะครับ มันมีอะไรพิเศษล่ะครับ
อ๋อค่ะ คือต้นสตรอเบอรี่หรือชื่อวิทยาศาสตร์เขาคือ Arbutus unedo เนี่ยนะคะ เป็นพืชที่เจอเยอะแถบเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ยุโรปตะวันตก จริง ๆ แล้วเขาก็ใช้ประโยชน์กันมานานแล้วนะคะ ในพวกยาแผนโบราณ ทั้งเปลือกใบหรือว่าผลของมันเองอะค่ะ
ครับ แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักวิจัยอย่างดรโซมายาวาฮาบี เขาหันมาสนใจต้นนี้เป็นพิเศษล่ะครับ
เข้าใจว่าน่าจะต่อยอดมาจากการศึกษาเดิมๆของเขานะคะ ที่เคยดูเรื่องผลของสารสกัดจากผลไม้ชนิดนี้ กับพวกโรคอ้วน แล้วก็อาการท้องผูกอะไรแบบนั้น แล้วก็ประกอบกับงานวิจัยก่อนๆ มันก็มีข้อมูลอยู่แล้วว่าทั้งผลทั้งใบของต้นสตรอเบอรี่เนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก แล้วก็มีฤทธิ์แบบว่าต้านจุลชีพ ต้านไวรัส แล้วก็ที่สำคัญคือต้านการอักเสบได้ดีด้วยค่ะ
อือหือ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือสารสกัดจากต้นนี้เนี่ยอุดมไปด้วยสารกลุ่มฟีโนลิกหลายตัวเลย ซึ่งสารกลุ่มนี้เราก็พอรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ต้านการอักเสบได้โดยตรง มันไปช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าความเครียดจากออกซิเดชันหรือถ้าให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็เหมือนสนิมในเซลล์เรานะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ ซึ่งสองอย่างนี้แหละค่ะ คือปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยที่ทำให้เกิดโรค UC
ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ ครับ แล้วในงานวิจัยชิ้นนี้เขาพิสูจน์เรื่องนี้ยังไงครับ วิธีการทดลองเป็นแบบไหนอะ
คือในงานวิจัยนี้เขาทดลองในหนูนะคะ
ครับ ในหนูทดลอง
ใช่ค่ะ โดยเขาจะให้สารสกัดจากต้นสตรอเบอรี่เนี่ยกับหนูกลุ่มนึงก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปกระตุ้นให้หนูทุกตัวในงานทดลองเนี่ยเกิดภาวะลำไส้ใหญ่อักเสบขึ้นมาด้วยสารเคมีชนิดหนึ่ง
อ๋อ คือให้สารสกัดเป็นการป้องกันไว้ก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วผลที่ออกมานะคะก็คือค่อนข้างชัดเจนเลย กลุ่มหนูที่ได้รับสารสกัดไปก่อนเนี่ย เยื่อบุลำไส้ใหญ่เขามีการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่ามาก เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับสารสกัด
ครับ
แล้วก็เกิดแผลในลำไส้ใหญ่น้อยกว่าด้วยค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาพบว่าโปรตีนต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับการอักเสบ หรือความเครียดออกซิเดชันเนี่ย ในกลุ่มหนูที่ได้สารสกัดก็มีปริมาณลดลงอย่างเห็นได้ชัด
โอ้โห อย่างนี้ก็พอจะพูดได้ไหมครับว่า สารสกัดเนี้ยมันอาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันลำไส้ ช่วยลดความเสียหาย ลดความรุนแรงของโรคได้
ใช่ค่ะ ผลเบื้องต้นมันชี้ไปทางนั้นเลย ตัวดรวาฮาบิเองเขาก็สรุปประมาณว่าสารสกัดเนี้ยอาจจะเข้าไปช่วยลดกลไกสำคัญ 2 อย่างที่ทำให้เกิด UC ก็คือเรื่องความเครียดออกซิเดชันกับการอักเสบนี่แหละค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าคงยังต้องฟังความเห็นรอบด้านด้วย มีคุณหมออีกท่านหนึ่ง ดรจิเลียนโคเฮนซึ่งท่านเป็นแพทย์ด้านเวชศาสตร์บูรณาการ ไม่ได้ร่วมในงานวิจัยนี้นะครับ ท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ดรโคเฮนก็มองว่าผลมันน่าสนใจนะ ดูมีความหวังดี แต่ท่านก็ย้ำเหมือนกันค่ะว่า อันนี้มันเพิ่งเริ่มมากๆ เป็นแค่การศึกษาในสัตว์ทดลองเท่านั้นเอง
ครับครับ
แล้วคำว่าธรรมชาติเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัย 100%เสมอไปนะคะ ยังไงก็ต้องมีการศึกษาในคนอย่างจริงจังก่อน ทั้งเรื่องประสิทธิภาพจริง ๆ ว่าได้ผลแค่ไหน ปลอดภัยไหม ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วจะใช้ร่วมกับการรักษาปัจจุบันยังไงได้บ้าง
เป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วถ้ามองในมุมปฏิบัติล่ะครับ คือต้นสตรอเบอรี่ที่ว่าเนี่ย คนทั่วไปอาจจะหาไม่ได้ง่าย ๆ มีทางเลือกอื่นไหมครับ ที่จะได้ประโยชน์คล้าย ๆ กัน
แยะเลยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ อย่างเช่นกลูตาไทโอนก็มีในพวกหน่อไม้ฝรั่งอะโวคาโด บรอกโคลีอะไรแบบนี้ หรือกลูตามีนก็จะพบในพวกถั่ว ไข่ ปลา ส่วนสารกลุ่มโพลีฟีนอลที่ดัง ๆ หน่อยก็มีในองุ่น ชาเขียว ขมิ้นชัน แอปเปิลค่ะ
โอ้โห จริง ๆ ก็หาไม่ยากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ คุณริชาร์ดเขายังมีพูดติดตลกนิด ๆ แต่ได้ใจความนะคะว่าลำไส้เราไม่ใช่เวกัสนะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นมันไม่ได้อยู่แค่ที่นั่น คือมันส่งผลไปทั่วร่างกาย
ฮ่าฮ่าจริงครับ
เขาเลยเน้นว่าถ้าใครสนใจจะปรับเรื่องอาหารจริง ๆ เนี่ย ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างนักกำหนดอาหารจะดีที่สุดค่ะ จะได้คำแนะนำที่เหมาะกับแต่ละคน
เข้าใจเลยครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมจากที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือ งานวิจัยเบื้องต้นในหนูทดลองเนี่ย มันชี้ว่าสารสกัดจากต้นสตรอเบอรี่มีศักยภาพนะ อาจจะช่วยป้องกัน UC ได้ โดยไปลดการอักเสบ ลดความเครียดในเซลล์ แต่ก็ยังเป็นแค่ก้าวแรกมากๆมากเลย ต้องรอการศึกษาในคนอีกเยอะ กว่าจะยืนยันผลได้จริง ๆ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งระหว่างนี้การดูแลสุขภาพลำไส้ด้วยอาหารที่มีประโยชน์คล้าย ๆ กัน ที่เราพอจะหาได้ ก็เป็นสิ่งที่เราทำได้เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะคะ
ยังไงครับ
คือการศึกษานี้มันเน้นเรื่องการป้องกันใช่ไหมคะ คือให้สารสกัดก่อนที่หนูจะเป็นโรค คำถามคือ แล้วถ้าในคนที่เขาเป็น UC อยู่แล้วล่ะคะ คนที่กำลังมีอาการกำเริบอยู่ สารสกัดตัวนี้หรือสารประกอบอื่น ๆ ที่มีคุณสมบัติคล้าย ๆ กันเนี่ย มันจะมีบทบาทในการรักษา หรือช่วยบรรเทาอาการได้มากน้อยแค่ไหน
อืม นั่นสินะครับ
ไปสู่ประโยชน์ที่ผู้ป่วยจริง ๆ จะได้รับต่อไปในอนาคตนะคะ